สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วหลังจากที่ห่างหายกันไปพอสมควรก็ไม่ได้นานมากมายอะไรนะ เราเชื่อว่าทุกๆคนก็มีเรื่องราวของตัวเอง ในการที่จะต้องจัดการในการที่จะต้องไปเรียนรู้ไปพบเจอกับสิ่งต่างๆ มันมีอยู่แล้วในตลอดระยะเวลาของชีวิต ซึ่งนั่นแหละมันคือการเรียนรู้ของเรา นะ ในช่วงเวลาหนึ่งเราอาจจะ กำลังต้อง ทำอะไรบางอย่างที่มันยาก ก็ขอให้เราโฟกัสอยู่กับตรงนั้นให้มากที่สุด และ เรียนรู้ความยากนั้น เพื่อที่วันหนึ่งเราจะสามารถทำให้มันกลายเป็นเรื่องที่ง่ายได้ นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับทุกๆคนเหมือนเดิมนะคะ เวลาที่เราโกรธ เวลาที่เรา อารมณ์ไม่ดี หรือว่ากำลังโมโหใครอยู่ก็ตาม อาจจะเป็นคนในครอบครัว อาจจะเป็นคนที่เรารัก อาจจะเป็นเพื่อน หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่รอบกายเรา รายล้อมอยู่ ในชีวิตของเรา และเราเผลอที่จะโกรธหรือโมโห เราจะทำยังไงที่ว่า เราจะไม่เผลอไปทำอะไรที่ มันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ในระยะยาว บางครั้งเนี่ยเราเผลอไปทำอะไรที่ มันทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันจบลงไปเลยนะ มันทำให้ ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันมันหายไปเลย เพราะความโกรธ เพราะความ โมโห แค่ ช่วงเวลาหนึ่ง แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ในช่วงเวลาที่เราโกรธ ทุกคนน่าจะรู้ดีว่าในช่วงเวลาที่เราโกรธเนี่ยมันอยากที่จะ ระบายอะไรออกไปสักอย่าง อยากที่จะทำให้คนที่ทำให้เราโกรธ รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกแย่กว่าที่เรารู้สึกประมาณนั้น มันจึงทำให้เราเผลอที่จะทำอะไร แย่ๆออกไป แต่ ให้เราลองกลับมา มองดูความโกรธของเราในช่วงเวลาที่มันกำลังคลุกรุ่นอยู่ มันโกรธมากๆแหละ แต่ขอให้หยุดมันไว้ให้ได้ หยุดในที่นี้คือเราตัวของเราเอง หยุดที่จะกระทำการใดๆ ความรู้สึกโกรธ แน่นอนเราอาจจะหยุดมันไม่ได้ ก็ปล่อยให้มันโกรธไป ปล่อยให้มันรู้สึก ปล่อยให้มันคลุกรุ่นไป แต่ว่าให้เราหยุดกระบวนการทางร่างกายของเรา วาจาของเรา ทุกอย่างของเรา ให้เราแยกตัวออกมาจากณตรงนั้น ออกมาจากสถานการณ์ที่มันกำลังทำให้เรารู้สึกโกรธหรือโมโห ออกมาให้เร็วที่สุดได้ยิ่งดี เพื่อที่ เราจะมีเวลา เพื่อที่ระยะห่างตรงนี้แหละ ที่มันจะเป็นตัวช่วย ทำให้ความโกรธของเราเนี้ย มันเป็นระยะทางที่ยาวนานขึ้น แต่กลับกันถ้าเรายังอยู่ตรงนั้น ถ้าเราโกรธเราโมโหเราเผลอ ที่จะ ทำร้ายกันได้ง่ายมากๆถ้าเรายังอยู่ตรงนั้นถ้าเรายังอยู่ใกล้ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเราห่างพาตัวเองออกไปให้ห่างจากตรงนี้ มันก็จะมีระยะทาง ที่ห่างไกลมากขึ้นตรงนี้แหละเพื่อนๆมันจะช่วยทำให้ความรู้สึกของเรามันดีขึ้นมันเหมือนกับเราแยกตัวของเราออกจากเชื้อเพลิงที่มันจะทำให้เราทำร้ายกัน นะออกห่างจากสถานการณ์นั้นๆให้เร็วที่สุด อันนี้คือสิ่งที่สำคัญในช่วงเวลาที่เรารู้สึกโกรธหรือโมโหใครก็ตามและเมื่อเราสงบใจของเราได้แล้วเราจะรู้สึกขอบคุณช่วงเวลานั้น ที่เรา หนีห่างออกไปจากช่วงเวลาที่มันอาจจะ ส่งผล ต่อความสัมพันธ์ในระยะยาว ที่มันอาจจะไม่ดีไปเลยก็ได้ นะคะ ก็มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กัน นะคะเพื่อนๆโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป สำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย อันยอง